มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นที่ครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับนะฮะเราไปดูกันนะครับการขยายประเด็นจะมีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ก็ไม่น่าจะหนีพ้นเรื่องราวของน้ำท่วมนะครับตอนนี้ครับสถานการณ์โดยเฉพาะอุบลเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้ท่วมหนักหนาสาหัสเหมือนกับปี 62 นะครับแต่ว่าก็เป็นการท่วมตามเทศกาลประจำปีของน้ำท่วมเพราะว่าน้ำเขาก็ทวงที่ของเขาเราไปรุกที่ของน้ำนะครับน้ำก็ทวงคืนผืนน้ำของเขาไปนะครับ เราไปดูกันครับจากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับ ชุมชนที่อยู่ตามริมแม่น้ำก็เจอปัญหาครับเหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมาครับก็คือ พอน้ำท่วมมาปัญหาว่าโรคผิวหนังโรคผิวหนังโรคที่เกี่ยวข้องกับที่ ระบบเชื้อโรคจากทางน้ำนี่ครับก็เข้ามารุกแหละครับทำให้ มีอาการนะครับเป็นโรคน้ำกัดเท้าและก็ทางด้านไข้หวัดครับ เมเนเจอร์ออนไลน์เขาก็รายงานบอกว่านะครับ เมื่อเช้าวานนี้ครับแม่น้ำมูลในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับยังคงมีการเพิ่มระดับสูงขึ้นทำให้ชุมชนวัดป่าแสนอุดมเทศบาลนครอุบลราชธานีต้องขนหม้อแหกแต่กระโปครับอพยพหนีน้ำท่วมเพิ่มขึ้นอีก1ชุมชนรวมแล้วก็เป็น13ครอบครัวครับโดยขนย้ายมาอาศัยอยู่ที่ริมถนนชลประทานท่าบ่อ ในภาพรวมในขณะนี้ครับมีชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเรานะครับที่อาศัยอยู่ตามลุ่มแม่น้ำมูลได้อพยพออกมาแล้ว4ชุมชนกว่า30ครอบครัวเทศบาลตำบลเจระแม2ชุมชน20ครอบครัวเทศบาลเมืองวารินชำราบ2ชุมชน9ครอบครัวครับนะฮะ9ครอบครัว อันนี้ก็สภาพความเป็นอยู่นะฮะ โดยทางด้านนายสมัยบันเทิงกุลครับเป็นชาวบ้านชุมชนวัดป่าแสนอุดมก็บอกว่าในช่วง 2-3 วันนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานี้แม่น้ำมูลสูงขึ้นเฉลี่ยวันละไม่น้อยกว่า50เซนครับทำให้ชาวบ้านที่อาศัยที่ต่ำติดแม่น้ำมูลต้องอพยพหอบหม้อแหกแต่กระโปนะครับหนีน้ำขึ้นมาอยู่ที่ริมทางครับทำให้บางคนเจ็บป่วยเป็นไข้หวัดจากอาการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งต้องเดินลุยน้ำขนย้ายทรัพย์สิน เข้าไปดูแลบ้านเรือนจึงต้องการยารักษาโรคและก็ข้าวสารอาหารแห้งระหว่างอพยพหนีน้ำครับ สำหรับระดับแม่น้ำมูลในวันนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้นะฮะเรียกว่า วันนี้สูงกว่าเมื่อวานครับ22เซนทำให้น้ำสูงถึงประมาณ 7.01 เมตรครับซึ่งก็เริ่มล้นตลิ่งแล้วครับโดยอัตราการไหลก็อยู่ที่ความเร็วนะครับ 2,306 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับแนวโน้มยังคงปรับตัวสูงขึ้นเพราะว่ายังมีน้ำจากจังหวัดที่อยู่เหนือขึ้นไปไหลลงมาสมทบอย่างต่อเนื่องครับ ในขณะที่ทางด้านนายสัมพันธ์เดือนศิริรัตน์ครับ ทางท่านผอ.โครงการชลประทานอุบลราชธานีเรานะครับ สำนักงานชลประทานที่ 7 ก็ระบุว่าน้ำเหนือที่ไหลมาสมทบช่วงนี้จะทำให้ระดับแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอีกไม่เกิน 50 เซนครับในช่วง 1-2 วันนี้ครับจากนั้นจะทรงตัวแล้วก็จะลดลงหากไม่มีพายุลูกใหม่เข้ามาสมทบนะครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องเตรียมระมัดระวังนะครับจริงๆแล้วบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำมูลควรจะเป็นบ้านยกสูงนะครับไม่ใช่ว่าบ้านชั้นเดียวต้องเป็นบ้านยกสูงเป็นชั้นเดียวแต่ว่าต้องยกสูงครับให้พื้นล่างนี้เป็นที่โล่งและก็อาจจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นที่พักได้ แต่ว่าจะต้องรองรับน้ำที่ไหลเข้ามาครับ ทีนี้บางคนก็สอบถามว่าเอ๊ะแล้วทำไม ไม่อพยพหรือว่าย้ายออกจากพื้นที่น้ำท่วมไปอยู่ที่อื่นนะครับเห็น น้ำท่วมทุกปีนะฮะและทำไมไม่อพยพหนีนะครับอันนี้เท่าที่เราสัมภาษณ์มาพูดคุยมานะครับก็เหตุผลตรงกันทั้งฝั่งเมืองและก็ฝั่งวารินชำราบนะครับ คืออุบลนี้น้ำท่วมหนักนะครับเฉลี่ยก็ประมาณ10ปีครั้งครับ10ปีครั้งน้ำท่วมปานกลางนี่ก็ประมาณปีละ5ครั้ง5ปีครั้งแต่ว่าท่วมแบบเล็กๆน้อยๆนี่ครับได้รับความเดือดร้อนประมาณนี้แหละก็ประมาณปีละครั้งครั้งหนึ่งก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ ซึ่งเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ก็รับได้ครับรับได้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีการโยกย้ายอพยพไปแต่ประการใดนะครับ และก็บางคนก็อาจจะมีการไปซื้อที่ที่ซื้อทางไปอยู่ที่อื่นมีเหมือนกันแต่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของปู่ย่าตายายมีความผูกพันก็ไม่อยากจะหนีไปไหนนะครับและก็เวลาที่คนมาบริจาคข้าวของก็ไปมาก็สะดวกด้วยทีนี้ครับผมนะฮะ ก็ถือว่าต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ไปนะครับผม เพราะฉะนั้นทางด้านเทศบาลเองก็ต้องดูแลนะครับทางด้านนี้เขาเองก็รับได้นะครับนี่ผมเองก็ย้ำนะฮะสร้างความเข้าใจ ว่าชาวบ้านเขาเองก็มองดูว่าเป็นที่ อยู่มายาวนานนะครับไม่อยากจะทิ้งนะครับและก็รวมทั้งความเดือดร้อนก็ เรียกว่าหนักหนาสาหัสก็10ปีครั้งหนึ่งปานกลางก็5ปีครั้งหนึ่งประจำปีก็เพียงแค่เล็กๆน้อยๆรับได้เหมือนกันครับ ทีนี้มาถึง ทางด้านน้ำที่อยู่เหนือขึ้นไปที่ถูกพาดพิงเมื่อสักครู่นี้ครับ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์เหมือนกันก็มีการรายงานนะครับ ก็เหนือเราขึ้นไปนี้ก็เป็นจังหวัดกาฬสินธุ์แหละครับทางด้านเขื่อนลำปาวเขื่อนอุบลรัตน์จะเป็นอย่างไรครับเราไปดูกันครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานบอกว่าอีก6วันครับมวลน้ำก้อนใหญ่จากชัยภูมิขอนแก่นถึงกาฬสินธุ์ครับผู้ว่าสั่งทุกหน่วยงานเตรียมรับมืออันนี้เป็นการบริหารจัดการลุ่มน้ำนะครับ เป็นการบริหารจัดการลุ่มน้ำ ที่ต่อเนื่องกันโดยเมื่อวานนี้ทางด้านนายทรงพลใจกริมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และก็นายเอกรัฐวิสาในอำเภอคล้องใหญ่โทษทีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าที่กรมชลประทานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ครับ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม นะครับ ที่เขื่อนระบายน้ำวังยางตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยเพื่อเฝ้าระวัง และก็เตรียมความพร้อมรับปริมาณน้ำที่จะไหลมาโดยระดับน้ำในลำน้ำชีเขื่อนบริเวณเขื่อนระบายน้ำวังยางขณะนี้ประตูระบายน้ำของเขื่อนได้เปิดบานทั้ง6บานได้สูงสุดเพื่อระบายน้ำในลำน้ำชีและก็ลดผลกระทบที่จะได้รับผลจากการที่ลำน้ำชีมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นครับนะฮะทางท่านนายอำเภอเองก็ลงตรวจตาด้วยตนเองนะครับ ดูนะฮะ อันนี้เป็นสภาพของลำน้ำนะครับ ทางนี้คาดว่ามวลน้ำจากจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นและก็มหาสารคามจะเดินทางมาถึงเขื่อนระบายน้ำวังยางในอีกประมาณ6วันข้างหน้า ผู้ว่ากาฬสินธุ์ก็ได้สั่งการให้อำเภอต่างๆที่มีพื้นที่ติดกับลำชีให้แจ้งเตือนประชาชนระมัดระวังขนหม้อแหกแต่กระโปเก็บไว้ในที่สูงและก็เตรียมรับมือปริมาณน้ำที่จะสูงขึ้นครับนะครับ ในขณะที่สถานการณ์ในเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทางโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษา ลำปาวนะครับรายงานว่าสถานการณ์น้ำฝนน้ำท่าจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมูนะครับและก็ความกดอากาศต่ำที่ผ่านมาล่าสุดมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ921ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ 46% ครับ จากความสามารถที่เก็บกักได้ไว้ได้ครับยังสามารถรองรับน้ำได้อีก 1,058 ล้านลูกบาศก์เมตรและก็มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างล่าสุดอยู่ที่ 20 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ สำหรับปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่เขื่อนลำปาวลำน้ำสาขาเหนือเขื่อนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นผลดีทำให้มีการเก็บกักในเขื่อนเพิ่มมากขึ้นเป็นผลดีต่อพี่น้องป้องป่ายงั้นครับผมสบายใจได้ครับ สามารถที่จะรับได้ครับ นี่ท่านนายอำเภอก็เป็นลงกำกับนี่เขื่อนลำปาวครับนะฮะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนชัยภูมิที่นี่ครับโอ้ยทิ้งครับเขื่อนชัยภูมิครับ เมื่อวานนี้ก็รายงานที่โคราชไป นะครับแต่ว่าชัยภูมิเองก็รายงานไปก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันนะครับเราไปดูชัยภูมิที่นี้ครับ ทางด้านชัยภูมินี้ยังจมบาดาลหนักครับ6อำเภอรวมพื้นที่น้ำท่วมกว่า 200,000 ไร่ถนนหลักเชื่อมอีสานท่วมสูงนะฮะสัญจรไม่ได้ครับนะฮะเรือเล็กห้ามออกจากฝั่งเหมือนกันครับ สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิยังคงวิกฤตอย่างต่อเนื่องครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชัยภูมิรายงานว่าพบว่ามีพื้นที่ถูกน้ำท่วมเสียหายรวมแล้ว 228,840 ไร่หนักสุดในเขตอำเภอเมืองย่านกลาง ในอำเภอเมืองครับย่านกลางใจเมืองชัยภูมิเลยครับถูกน้ำท่วมนี่เป็นวงกว้างกว่า 18,324 ไร่ และก็จังหวัดชัยภูมิได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมแล้วรวมแล้วจาก 16 อำเภอ จาก 16 อำเภอท่วมไปแล้ว 14 อำเภอครับประกอบไปด้วยอำเภอเมืองอำเภอคอนสวรรค์เนินสง่าบ้านเข้าจตุรัสบำเหน็จนรงค์เทพสถิตภักดีชุมพลหนองบัวระเหว หนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวคอนสารบ้านแท่นนะครับเหลืออีก2อำเภอที่ยังไม่ประกาศก็คือแก้งคอกับซับใหญ่ครับ และก็ล่าสุดนี้ครับนะฮะ ล่าสุดนี้ระดับน้ำท่วมได้สร้างความเสียหายกระจายออกไปวงกว้างกว่า6อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอเมือง อำเภอจตุรัสอำเภอบำเหน็จนรงค์ซึ่งทางด้านโรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์ครับที่ถูกน้ำท่วมหนักได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดเป็นครั้งแรกในรอบกว่า50ปีครับ และก็ล่าสุดระดับน้ำท่วมในพื้นที่เริ่มลดลงบางส่วนแต่ว่าจุดโรงพยาบาลยังมีระดับน้ำท่วมสูงกว่า1เมตรครับจึงไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ดำเนินการซ่อมแซมความเสียหายภายในโรงพยาบาลได้จะต้องรอให้น้ำลดก่อนครับ ส่วนอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอหนองบัวระเวครับและก็อำเภอคอนสารที่ยังคงมีระดับน้ำท่วมสูงเป็นวงกว้างได้รับความเสียหายในหลายตำบลครับนับพันหมู่บ้านประชาชนถูกตัดขาดมีน้ำหลากรุนแรงท่วมสูงกว่า 2-5 เมตรครับ ซึ่งทางจังหวัดชัยภูมิเองก็จะเร่งระดมกำลังเจ้าที่จากกองทัพภาคที่2เข้าช่วยสมทบให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครับ สำหรับพื้นที่ตัวอำเภอเมืองชัยภูมิและก็โซนเศรษฐกิจทั้งหมดครับเส้นทางสัญจรตามถนนสายหลักต่างๆมีระดับน้ำท่วมสูงรถทุกชนิดครับไม่สามารถเข้าตัวเมืองชัยภูมิได้ห้วย โดยเฉพาะสายเส้นทางหลวงหมายเลข201สีคิ้วชัยภูมิเป็นเส้นทางหลักจากกรุงเทพจากโคราชสู่ชัยภูมิและก็ผ่านไปหลายจังหวัดในภาคอีสานน้ำท่วมสูงครับและก็ยาวครับ ไปจนถึงตำบลบ้านค่ายตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองชัยภูมิทำให้ไม่สามารถใช้เส้นทางเข้าตัวเมืองได้เลยครับต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางในผ่านจุดผ่านทางอำเภอศรีดาและก็อำเภอบัวใหญ่ได้เพียงแค่บางส่วนแต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากครับนะฮะ ทางแขวงทางหลวงชัยภูมิเองนะครับก็ใช่ว่าจะนิ่งนอนใจนะครับก็มีการรายงานบอกว่าข้อมูลถนนสายทางโครงการทางหลวงชนบทในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิประสบอุทกภัยจำนวน 20 สายครับสัญจรได้ 13 สายสัญจรไม่ได้ 7 สายครับเพราะว่าเกิดน้ำท่วมขังโครงการทางชำรุดจำนวนเสียหาย 5 สายสะพานชำรุดจำนวน 2 สายทางครับนะฮะ และก็วันเดียวกันนี้เมื่อวานนี้ครับทางด้านตำรวจเองก็รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำตายไป2รายที่บริเวณกลางทุ่งนาบ้านโนนว่านไพรนะครับโนนหวานไพรหมู่ 5 ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมแพทย์โรงพยาบาลชัยภูมิและก็หน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรมชัยภูมินะครับ ในที่เกิดเหตุพบร่างหญิง2รายครับถูกชาวบ้านใกล้เคียงนำขึ้นมาจากน้ำหลังจากที่เจ้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานเข้ามาในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วมได้ผ่านมาเจอเหตุการณ์พอดีและก็ช่วยเหลือนำศพขึ้นมาจากน้ำครับมาทราบชื่อภายหลังบอกว่าผู้ตายคือนางสาวสิริพรพันโสพลอายุ29ปีอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่773หมู่8ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิและก็คนที่2นางสาวหฤทัยผลโสพลอายุ28ปีเป็นน้องสาวเสียชีวิตนะครับอยู่บ้านเลขที่เดียวกันครับนี่ฮะ ของอุบลเรานี่ก็ฆ่าไปแล้วเตี้ยนหมูนี่ฆ่าไปแล้ว3ศพนะครับ จากการสอบสวนบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนนี้มาพร้อมแม่รวม3คนได้พากันออกจากบ้านเพื่อเดินลุยน้ำไปหาพ่อที่ทุ่งนาใกล้ที่เกิดเหตุแต่ว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวจึงถูกพัดร่างไหลไปตามกระแสน้ำก่อนที่พี่สาวและก็น้องสาวทั้งสองคนจะกอดกันจมหายไปครับส่วนแม่นั้นเกาะกิ่งไม้บริเวณใกล้เคียงเอาไว้ได้พยายามร้องตะโกนขอความช่วยเหลือก่อนที่มีเจ้าที่กู้ภัยผ่านมาพบและก็ช่วยเหลือแต่ไม่ทันเสียแล้วครับ นอกจากนี้นะครับทางเจ้าที่เองก็รับแจ้งเหตุบอกว่าพบร่างคนจมน้ำมาทราบชื่อภายหลังนะครับคือนายชยนันท์แซ่ลิมเป็นเจ้าที่ดับเพลิงหน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชัยภูมิครับ ตายไปแล้วนะครับ โอ้ย ถือว่าสาหัสมากครับผม นี่ชัยภูมินะครับหนักกว่าอุบลราชธานีเราในปี62ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้วายชนครอบครัวของผู้วายชนนะครับและก็รวมทั้งขอแสดงความเสียใจกับเอาใจช่วยทางด้านพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิครับ และก็ให้กำลังใจทางด้านปภ.ด้วยนะฮะสู้ภัยต่อไปครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่อยู่อุบลนะครับในช่วงหน้าฝนอย่างนี้ขับรถขับราก็แนะนำถ้าเผื่อเป็นไปได้อยากให้เปลี่ยนยางรถยนต์ครับเพื่อความปลอดภัยต้องใช้ยางที่มีความสามารถในการรีดน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับและก็เกาะถนนได้เป็นอย่างดีครับตรงไปที่นี่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์เขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV นะครับ ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยและก็รวมทั้งการจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ครับรวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขา แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐ หรือว่าจะเป็นเรืองทวี5แยกวารินนะครับ สมทวินอังกี้ตราต้นโพครับ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ยอดครับนะฮะ เรียกว่าถูกใจผู้สูงวัยนักแลครับท่านสามารถที่จะดูได้เลยนะครับ ถ้าเผื่อสั่งซื้อปริมาณมากก็ 0903701013 ครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพของแท้จากตราดต้องทีมงานคลีนเรดิโอ ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy สามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินอุบลเซอร์วิสถนนคลังอาวุธสสยนด้านข้างทุ่งศรีเมืองฝั่งวารินก็เรือทวี5แยกวารินแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับสามารถเติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถมือ2รถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันเบนซินดีเซลเลือกเติมได้ครับเช้าวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าครับเจอกันใหม่ในช่วงบ่ายกับผมนพพรและก็ชลทิศครับสวัสดีครับ